สวัสดีครับ EP นี้จะเป็นการเที่ยว 2 คนแบบแม่ลูกในช่วงปลายปีที่อากาศกำลังดี ธรรมชาติสวย และที่สำคัญยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใกล้วันเกิดคุณแม่ด้วย ผมก็ต้องฉลองโดยการพาคุณแม่เที่ยว โดยไม่ให้ท่านออกเงินเลยสักบาทเดียวครับ เพราะที่นี่เขาไม่ใช้เงินบาท เขาใช้เงินเยน แต่ก็ต้องเป็นเงินเยนที่ผมสิครับปะโถมาดูครับว่าระหว่างผมจะพาคุณแม่เที่ยว หรือคุณแม่ต้องพาผมเที่ยว เกือบจะดีแล้ว เอาเป็นว่ามาชมกันกับ 10 วันในทริปนี้ เริ่ม EP วันที่ 1 ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปการไปตะลุย 3 ที่ของเรามาใน EP นี้ครับ สรุปการเดินทางในวันนี้ของผมนะครับ มาถึงญี่ปุ่นวันนี้ตอนนั้นอ่ะประมาณใกล้ 11 โมงแล้ว โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมที่เราจะเช็คอิน ไม่เช็คอินคืนแรกนะเนี่ยนอนจนอึนไปหมดแล้ว ไม่ได้นอนก็เลยอึน ก็อันนี้เป็นโรงแรมที่เราจะพักกันคืนแรกคืนนี้ แล้วเราก็จะตระเวนในโตเกียวก่อนในคืนแรก แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวขอเอากระเป๋าเนี่ยเราไปฝากเขาที่โรงแรมก่อน จะได้ไปสะดวกสะดวก ไป ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว สำหรับทริปนี้ก็คือมากันแค่สองคนเท่านั้น <laughs> เป็นทริปพาคุณแม่เที่ยวก่อนจะวันเกิด มาช่วงอากาศดีพอดี ไปเดี๋ยวเราก็จะ ไปหาอะไรกินก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจกัน โรงแรมนี้ทำเลดีมาก เพราะว่ามีเซเว่นอยู่ข้างหน้าเลย เรามาถึงโตเกียวอีกครั้งในรอบที่ 6 ของปีนี้ แต่ต้นปีเราไม่ได้มาโตเกียว เมื่อในแม่เราเจอของโปรด
มีแบบนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยหยิบชิมก่อน
<laughs>
เอ้ามันเป็นแบบนี้หั่นแล้ว
อาจจะเป็นไปได้ ลองเทสหยิบก่อน ถ้าเขาออกมาเล่นก็แบบว่าไม่ได้
มันไม่มีเสีย
นี่ไงเขามา โอเค สรุปชิมได้นะครับ ถามเขาแล้ว ลองสักหน่อย <laughs> ชื่นใจ เดี๋ยวเอาเปลือกใส่กลับที่เดิม <laughs> เอาอีกสักกีบหนึ่ง เพลินเลย อร่อยเดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อได้แต่ไม่รู้เขาปิดกี่โมง แพ็คนึงเหรอ
นี่ด้วยแหละ เป็นแบบเนี้ย เนี่ย
เราเจอร้านแบบแซลมอน ร้านแบบเป็นเมนูทะเล แล้วราคาคือแบบดีมากอะ
มีคนซื้อกลับด้วย
บางจานแค่600กว่าเยนเอง
มีคนซื้อ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาถึงร้านเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเดินมาทะลุผ่านร้านอร่อยเยอะเหมือนกันนะ คือถ้าใจไม่หนักแน่นน่าจะมาไม่ถึงนี่ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือเราอยากมากินร้านนี้จริงๆ เป็นข้าวหน้าปลาไหลครับ ไปลุย โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน ร้านข้าวหน้าปลาไหลชื่ออุนะโทโทนะครับ เป็นร้านที่มาโตเกียวทีไรเนี่ยเป็นตัวเลือกในใจที่แรกตลอด เพราะว่านอกจากอร่อยแล้วราคายังดีด้วย อย่างถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เคยดูคลิปผมมาก่อนคลิปโตเกียวก่อนหน้านี้ จะเห็นว่าชอบแวะมาร้านเนี่ยตลอดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ได้มากินด้วยสำหรับร้านนี้ หลังจากที่ไปตะเวนกินปลาไหลมาทั่วทุกภูมิภาคแล้ว <laughs> เหลือแค่โตเกียวที่ยังไม่เคยลอง ก็เลยมาลองให้แนะนำร้านนี้ก่อน เนี่ยครับแล้วก็บรรยากาศของสาขาเนี่ยจะดูแบบญี่ปุ่นโบราณนิดนึง คือเหมือนอนุรักษ์ไว้อะเป็นแบบย่านเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมไปกินประจำอาจจะอยู่ย่านอาซากุสะ แต่ว่าร้านนี้คือดูแบบโบราณดีชอบ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินอยู่ในย่านที่ชื่อว่าโอกาวะมาชินะ จากที่เดินดูแล้วเนี่ยก็เป็นย่านที่แบบน่ามาเดินมากๆเลยอะเอาจริงๆคือเพิ่งเคยมาครั้งแรกไม่คิดว่ามันดีขนาดนี้ คือมันเป็นย่านแบบลักษณะเหมือนคือมีแต่คนญี่ปุ่นนะครับ เราก็เป็นคนญี่ปุ่นที่เขาแบบมาเดินมากินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วบรรยากาศนะอย่างที่เพื่อนๆดูใน insert เป็นเพื่อเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าคือลักษณะร้านค้าหรือว่ากลิ่นอายรวมถึงแบบบ้านเมืองอะไรหลายอย่าง ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบในยุค 90 น่ะ แม้กระทั่งแบบคือป้ายทางเข้าก็เหมือน แล้วของกินที่แบบน่ากินเยอะมาก คือชิคสุดๆ แล้วก็เราก็สามารถเดินทางต่อได้ง่ายด้วยนะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายยามาโนเตะไลน์ก็คือเป็นสายที่ไปได้หลายที่ คือจะไป Akihabara ก็ได้ จะไป Ikebukuro ก็ได้ จะไป Shibuya ก็ไปได้หมด อะไรอย่างเงี้ย พอเราทานอะไรเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มต้นออกเดินทางจากสถานีคันดะตรงไปที่ Ikebukuro นะครับ เรามีเป้าหมายที่ Ikebukuro เนี่ยสองอย่างก็คือเราจะไปอีเวนต์ของลอฟมันจะเป็นอีเวนท์ที่collab ร่วมกับทางอนิเมะเรื่อง The Danger in My Heart ซึ่งผมเป็นคนชอบอนิเมะเรื่องนี้มากๆนะครับ เราเลือกเป้าหมายเป็นที่แรก แล้วก็เรามีนัดกับน้องทีมงานนะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยเอาของมาให้ด้วยตอนบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าเราก็ไปถึงตั้งแต่เที่ยง45แล้วก็นั่นแหละเราก็ทำธุระซื้อของอะไรของเราให้เสร็จก่อน ถึงเวลาปุ๊บซื้อของเสร็จเนี่ยบ่ายโมงครึ่งก็คือก็มาเจอกับน้องพอดี แล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ สอบถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันก็ว่ากันไป โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ หลังจากที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนั่นแหละฮะสถานที่ที่เราจะไปวันนี้นะครับ เราจะเดินทางกันแบบตะเวนอนิเมะแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยังไงก็คือตอนนี้เราอยู่ที่โซนใกล้ๆกับ Akihabara แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ Ikebukuro แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะลงมาข้างล่างเป็น Shibuya แล้วพอเรามา Shibuya เสร็จเราก็จะกลับมาที่ Akihabara เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราดูจากแผนที่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยผมก็เลยตั้งชื่อแบบมั่วๆรั่วๆของผมไปเองนี่แหละนั่นแหละครับก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามการเดินทางในครั้งนี้ด้วย ก็เราจะไป Ikebukuro เนี่ยเรามีนัดเจอกับน้องทีมงานไว้ท่านหนึ่ง แล้วก็เราจะไปอีเวนต์ของเรื่อง The Danger in My Heart ที่ Loft Ikebukuro แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาที่ Shibuya เพื่อที่จะมางานนิทรรศการเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่า แล้วก็จะเป็นปิดท้ายที่ Akihabara ก็คือเรามีเป้าหมายว่าเราจะซื้อ figure ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันที่เรามาตามหา นั่นก็คือ figure น้องชิซุคุตันนะครับจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อที่เราจะตามหาซื้อนะก็คือจะเป็น figure ยามาดะอันนะที่เพิ่งออกแบบใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยครับคือเราอยากได้มาถ่ายรูปที่นี่เลยถึงแม้ว่าเราสั่งไปส่งที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะแต่คือมันมาไม่ทันทริปนี้ไงเราก็เลยมาตามหาใหม่เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป้าหมายที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมจะทำได้ไหมนะครับก็ไปเริ่มที่แรกที่ Ikebukuro เลยไปเดินทางก่อน ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงทางเข้าอีเวนท์ที่ผมจะมานะครับก็คือเป็นงานที่เขาจัดที่ Loft Ikebukuro แต่ว่าผมเองก็คือเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหนเหมือนกันเดี๋ยวจะลองเดินตามหาดูจะมีชั้น 9 ชั้น 10 ชั้น 11 นั่นแหละเดี๋ยวลองเดินหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ นี่คือ Pop Up Shop ยามาดะอันนะ
快適にお買い物いただくために、皆様のご配慮とご
สำหรับงานนี้ครับเป็นงานที่อนิเมะเรื่อง The Danger in My Heart เนี่ยเขา collab ทำกิจกรรมร่วมกับทาง Rob Japan และมีการวางจำหน่ายสินค้ากู๊ดนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยสินค้าชั้นนำทั้ง stand อะคริลิกและ stand อะคริลิกขนาดใหญ่ และยังรวมไปถึงผ้าแขวนขนาดเท่าตัวจริงด้วยรวมไปถึงสินค้า luxury ที่เป็นกรอบภาพศิลปะของน้องยามาดะอันนะอย่างดี ที่ให้สไตล์ที่หรูหรามากๆและยังมาในธีมที่น้องยามาดะอันนะเนี่ยใส่ในชุดหน้าหนาวด้วยนะครับและณขณะนี้ที่อีเวนต์เนี้ยกำลังปล่อยก็เป็นช่วงปลายเดือน 11 ที่จะเริ่มเข้าใกล้หน้าหนาวของญี่ปุ่นพอดีเลยครับและ costume ของน้องยามาดะอันนะจะมาในชุดออกเดทหน้าหนาวและชุดนักเรียนที่ให้กลิ่นอายของฤดูหนาวแต่ก็ยังคงความเป็น character ของน้องนั่นก็คือต้องมีของกินติดมือครับไปชมสินค้ากันเลย อันนี้เป็นผ้าแขวนขนาดเท่าตัวจริง คือแบบใหญ่มากอ่ะ มีสองลาย ถ้าให้เลือกนี่เลือกไม่ถูกเลยนะ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ถ้าให้เลือกนี่อาจจะเลือก น่าจะเลือกลายขวามือครับ เพราะว่า ทำไมรู้ไหม เห็นไฟชัดดี เอาละครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกฎของการมาทริปนี้กัน เพื่อให้รับทราบกันทั้งแม่ทั้งลูกก็คือ วันนี้เรามาด้วยกันเนี่ย ถ้าสมมติว่าหิวต้องบอกว่าหิว ห้ามโกหก อร่อยต้องบอกว่าอร่อย ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าไม่อร่อย ต้องพูดกันตรงๆ เหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อย
เมื่อยก็บอกว่าเมื่อย
ใช่ เมื่อยก็บอกว่าเมื่อย หรือถ้าตรงไหนที่ไปแล้วรู้สึกเบื่อก็บอกว่าเบื่อ แต่ถ้าอยากได้ ต้องได้ อะไร เฮ้ย หนูชี้ไปที่ป้ายนะ 14 นาฬิกาเสร็จเราก็เริ่มเดินทางไปสถานที่ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยที่ที่ 2 นั่นก็คือที่ Shibuya นะครับ ซึ่ง Shibuya กับ Ikebukuro เนี่ยนั่งรถห่างกันไม่นานมากประมาณ 20 นาทีถึงแล้ว แล้วก็เรามาถึง Shibuya เนี่ยประมาณบ่ายสองครึ่ง โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ Shibuya เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ตั้งใจจะมามากๆ เป็นอีเวนต์ของการ์ตูนเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ แต่ว่ารอบนี้ในแม่มาด้วย ก็เลยทำให้น่าจะซื้อของได้ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ว่ารับรองว่างานเนี่ยสวยงามแน่นอนบันเทิงขนาดไหนแต่คิดว่าในงานน่าจะถ่ายวิดีโอไม่ได้เหมือนเดิมนะก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศเท่าที่จะเก็บได้มาให้เดี๋ยวต้องไปดูสถานการณ์หน้างานอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่าอย่างบางที่อ่ะเขาก็ให้เราสามารถใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือถ่ายได้ไงแต่ว่าถ้ากล้องใหญ่อะไรเงี้ยคือถ่ายไม่ได้ 100% อะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง
แล้วเรามีเป้าหมายจะไปที่ตึก DNP Plaza Shibuya มันจะเป็นส่วนหนึ่งของตึกโมดิ Shibuya นั่นแหละครับก็อยู่ไม่ไกลจากตรงแยกจัตุรัสเท่าไหร่เราก็เลยเดินเล่นก่อน
ไม่ใช่ทางนี้ ทางนู้น นะครับก็ตอนนี้เรากำลังจะมาถึงงานนิทรรศการสะดุดรักยายแฟนเช่าที่อยู่ชั้น 2 ก็เดี๋ยวน่าจะพาชมบรรยากาศรอบๆนอกๆได้ มีร้านของเล่นด้วยเต็ม
และเราก็เดินเล่นจนไปถึงงานนะครับประมาณ 15 นาฬิกาก็คือประมาณบ่าย 3แต่ว่าตรงนี้จะเล่าให้ฟังก็คือเราใช้เวลาอยู่นิทรรศการเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกันประมาณชั่วโมงแบบนิดๆเลยเพราะว่าเราค่อนข้างใช้เวลากับตอนที่ก่อนจะเข้างานอ่ะค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยเขามีเงื่อนไขที่เราอาจจะไม่เคยจองลักษณะประมาณนี้มาก่อนเขาต้องให้เราโหลดแอปที่ทางญี่ปุ่นอ่ะเขาเอาไว้จองตั๋ว เราก็เลยต้องโหลดใช้เวลาในการโหลดแอปแล้วก็ในการเข้าในการหาทางเนี่ยกินเวลานะไม่ต่ำกว่า20 นาทีเลยนะครับว่าเราจะได้เข้าไปในนิทรรศการ
ก็ตอนนี้เรามาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเห็นป้ายเขาขึ้นเอาไว้อย่างที่เราคาดไว้ก็คือถ่ายวีดีโอไม่ได้แต่ว่าสามารถเอากล้องมือถือบันทึกภาพได้เพราะว่ามันจะไม่รบกวนผู้เข้าชมคนอื่นก็นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะครับให้มากที่สุดแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายรอบนอกให้ดูก่อน แล้วก็ตรงนี้มีใบปลิวนะ ให้เราสามารถแบบ หยิบติดตัวไปได้ เราก็เอาซะหน่อย ไป เผื่อไปฝากแฟนเพจพาของเล่นไปเที่ยวด้วย
สำหรับงานนิทรรศการสะดุดรักในแฟนเช่างานนี้นะครับ จะแตกต่างกับงานนิทรรศการที่ผมเคยไปดูก่อนหน้านี้นิดหน่อยตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเดินมาทางขวามือ เพื่อจะมาตรงขบวนสินค้าและซื้อของก่อนก็ได้ หรือคุณจะเข้าไปชมภายในงาน และค่อยตบท้ายด้วยการออกมาซื้อทีหลังก็ได้ครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนโอกาสที่คุณจะรอดจากสินค้าคอสตูมนี้ไปได้ มันจำเป็นอะไรที่ยากมากๆ หลังจากผมเดินชมขบวนสินค้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาดูบรรยากาศในงานกันเลยนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถถ่ายมาได้ในส่วนที่เขาสามารถอนุญาตให้ถ่ายเท่านั้น และเป็นธรรมเนียมของงานนิทรรศการครับ เมื่อเรามาถึงตอนจบงานเนี่ย เราต้องมีการลอยประทับฝากลายมือเอาไว้กันนิดนึงครับ
แล้วก็หลังจากเราเข้านิทรรศการเสร็จแล้วก็ซื้อของอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่าเสร็จภารกิจตรงนิทรรศการสะดุดรักในแฟนเช่าเนี่ยประมาณ 4 โมงเย็นของที่นี่ ซึ่งก็เริ่มที่จะใกล้มืดแล้ว เราก็เดินทางกลับมาที่ที่พักเช็คอิน เป้าหมายที่ 3 ใช่ไหมก็คืออยู่ที่ Akihabara แล้วที่พักของเราเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจาก Akihabara มาก ผมก็เลยกลับมาที่พักเพื่อจะเช็คอินก่อน แล้วก็จะได้ให้ในแม่เนี่ยมาพักผ่อนก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปกันที่ Akihabara อีกอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะเหนื่อยแล้วก็จะแน่นแล้วก็จะเมื่อยเกินไปนะผมก็ไปลุยเดี่ยวคนเดียวดีกว่า เพื่อมาภารกิจที่ 3 ที่ผมบอก ซึ่งจะเป็นภารกิจที่เราจะปิดท้ายของ EP นี้ นั่นก็คือผมจะมาตามหา figure ที่ผมตามหา
Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
ก็ณ ปัจจุบันตอนนี้เป็นเวลา
It sound right, boy.
18 นาฬิกาแล้วที่นี่นะ แต่ว่าภารกิจของผมยังไม่จบ ก็เดี๋ยวผมจะไปที่ Akihabara เดินประมาณ 500 เมตรจากที่พัก แต่ว่าครั้งนี้มาฉายเดี่ยว เพราะว่าให้ในแม่พักผ่อนนะ น่าจะเดินทางเหนื่อยเพลียมาทั้งวันแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาอะไรกินตอนเสร็จภารกิจอีกทีหนึ่ง เพราะว่าภารกิจที่ Akihabara เนี่ยก็คือเป็นภารกิจสุดท้ายจริงๆแล้วของวันนี้ แต่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่า figure ตัวที่เราตามหาก็ยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแอดวินจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ ต้องแข่งกับเวลามากๆนะ เพราะว่าร้านที่เราตั้งใจจะไปอ่ะคือปิด 2 ทุ่ม แต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะคือ 3 ทุ่ม อย่างร้านเกมเมอร์อ่ะ 3 ทุ่มยังพอมีเวลา แต่ว่าอย่างของตึกเรดิโอไคเคนเนี่ยหรือว่าเทรดเดอร์เนี่ยคือปิด 2 ทุ่ม ซึ่งต้องแข่งกับเวลามากๆ ไปเดี๋ยวผมเดินทางก่อนเดี๋ยวถึงแล้วมาอัปเดตให้อีกทีนึง แต่ว่าอาจจะถ่าย Footage หรืออะไรหลายๆอย่างมาให้ดูได้ไม่เยอะมากนะเพราะว่าคือต้องแข่งกับเวลาพอสมควรเลย โอเคครับเดินทางแป๊บ
ถึง Akihabara เนี่ยประมาณ 18:10 น.แต่ว่าจริงๆก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันเพราะว่า 18:10 น.เนี่ยร้านของเล่นหลายๆร้านน่ะที่ผมเล็งเอาไว้อ่ะคือเขาปิด 2 ทุ่มแล้วบางอีเวนต์เนี่ยก็คือปิดทุ่มนึงด้วยนะซึ่งอันเนี้ยแน่นอนก็คือไปไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่ร้านที่ตั้งใจจะไปเป็นหลักร้านที่ผมตั้งใจจะไปเป็นหลักเนี่ยก็คือมีทั้งหมด4ที่ด้วยกันก็คือจะมีตึก Trader แล้วก็จะมีร้านของอนิเมกาแล้วก็ตึก Radio Kaiken แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกมเมอร์ที่เลือกเกมเมอร์เป็นที่สุดท้ายเพราะว่าเกมเมอร์เนี่ยเขามีเวลาปิดดึกที่สุดก็คือ 3 ทุ่มส่วนอามิเรดิโอไคเคนเนี่ยเขาปิด 2 ทุ่มนะครับส่วน Trader เนี่ยก็ปิด 2 ทุ่มเหมือนกันแต่ว่าที่ไป Trader ก่อนเพราะว่าเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่สุดเพราะว่าร้าน Trader เนี่ยเป็นร้าน figure ที่ถ้าจะบอกว่าผมมาทีไรนะหา figure ตัวที่เราต้องการเนี่ยหาที่ไหนไม่มีนะครับ Trader มีดีขนาดนั้นเลย
ขออภัยเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็ต้องรอแอดถ่ายคลิปด้วยนะคืออันนี้คือเหมือนเราแยกร่างเลยอะเราทำงานไปด้วยเราเดินเล่นไปด้วยเราไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูไปด้วยอีเวนต์เริ่มวันที่23นะแต่ว่าป้ายมาตั้งรอแล้ว โอเคครับเพื่อนๆก็เราเสร็จภารกิจที่ร้านแรกแล้ว แล้วก็เราตามหา figure ได้ตามที่เราตั้งใจไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถึงที่พักจะมารีวิวให้ดู ก็เนี่ยแหละเป็น figure 2ตัวที่ตั้งใจอยากจะเอามาถ่ายในโครงการพาของเล่นไปเที่ยวใน EP นี้ในทริปนี้เลยแหละนั่นแหละครับ ก็ยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ แต่ยังไม่จบคลิปนะกำลังจะไป ที่ตึกอื่นต่อ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า ก็ตอนนี้ตั้งใจว่าจะไปอีก 3 ตึกด้วยกัน ก็คือจะมีตึกอนิเมกาอันนี้จะเป็นอีเวนต์ของทาง Fairy Tail ที่เขาอ่ะจัดร่วมกับทางอนิเมกาแล้วก็ร่วมกับ Eden Zero ด้วย ซึ่งเป็นผู้เขียนนะคนเดียวกัน มันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมมาชอบมากๆ ลายเส้นของอาจารย์ฮิโรมาชิมะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็จะไปดูซะหน่อย แล้วก็เราจะไปตึกเกมเมอร์ ซึ่งเป็นตึกที่ เอาเป็นว่าคุณขาดไม่ได้อะในการที่คุณมา Akihabara อะไรอย่างเงี้ย คือเด็ดมากๆ โดยเฉพาะชั้น 7 กับชั้น 3 หรือชั้น 4 นี่แหละประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็อีกตึกหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตึกอามิอามิเรดิโอไคเคนนะครับแต่จะไปอามิก่อนเพราะว่าอามิเนี่ยเขาปิด 2 ทุ่ม แต่ว่าเกมเมอร์เนี่ยปิด 3 ทุ่ม ก็คือเกมเมอร์เนี่ยคิดว่ายังไงก็ไปทัน แต่อามิเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน ก็จะพยายามใช้เวลาร้านที่ 2 ให้เร็วที่สุดไปครับ
และนี่คืออีเวนต์พิเศษที่ทางอนิเมกาครับเขาเอาใจแฟนการ์ตูนเรื่องนี้มากๆ เพราะเขาถึงขั้นเนี่ยจับ 2 เรื่องยอดฮิตของอาจารย์ฮิโรมาชิมะอย่าง Fairy Tail และ Eden Zero มามัดรวมกันเลย และยังมาในธีมเดียวกันนั่นคือชุด fighting สไตล์จีนด้วย และก่อนที่เราจะลงจากตึกครับเราเจองานจับฉลากโอชิโนโกะที่เพิ่งวางจำหน่ายใหม่ๆเลยแน่นอนครับว่า Toysgotravel เนี่ยก็ต้องลองลุ้นกับเขาบ้างและระดับเรานะครับเหมือนทุกคลิปเลยก็คือเกลือครับ และเมื่อผมมาถึงตึกเรดิโอไคเคนขึ้นมาชั้น 4 เพื่อจะมาร้านอามิยังบังเอิญเจออีกหนึ่งอีเวนท์ที่ไม่ได้อยู่ใน list ด้วยและเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเช่นกันนั่นก็คือเป็นอีเวนต์ฉลองเปิดตัวเกมของซีรีส์ Altaria ที่ตอนนี้ลงในภาคมือถือและหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบอย่างน้องไลซ่าเนี่ยก็มาอยู่ในเกมนี้ด้วยครับและยังมีสินค้าที่เปิดตัวของซีรีส์นี้อีกเยอะมากๆโดยเฉพาะ stand อะคริลิกโดยตัวละครสำคัญที่อยู่ในเกมภาคนี้มีครบทุกคนเลยครับ และตรงบริเวณทางเข้างานนะครับเขายังมีจุดให้เราเนี่ยสามารถสแกนซื้อ stand อะคริลิกขนาด 1/1 ครับกลับบ้านไปได้อีกด้วยครับแต่ว่าสนนราคาค่าตัวน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 275,000 เยน
ครับก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะหลังจากที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ Akihabara มาครับก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายครบถ้วนแต่ว่าก็มีแบบเรื่องที่แบบน่าเสียดายนิดหน่อยเพราะว่าบางอีเวนท์ที่เราอยากไปอ่ะเราไปไม่ทันนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าเราใช้เวลาครึ่งวันอ่ะอย่างคุ้มค่าแบบสุดๆแล้วเป้าหมายก็สำเร็จอีเวนต์ก็ที่อยากไปก็ไปครบนะครับมีแค่อย่างที่บอกว่าอีเวนท์ที่เราตั้งใจจะมาจบท้ายที่ Akihabara เนี่ยมาไม่ทันแค่นั้นเองแต่ว่าเรายังมีเวลาอีกหลายวันที่โตเกียวเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันอีกในอีก 2-3 วันข้างหน้านั่นแหละฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมเดินกลับที่พักก่อนเดี๋ยวจะต้องพาในแม่ไปทานมื้อดึกปิดท้ายนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทานอะไรโอเคครับเดี๋ยวผมเดินทางก่อน
มาเพื่อนๆเรามาลุยกัน หน้าตาแบบน่ากินมาก หอมอยู่นะ
อืม
ใช่ป่ะแม่กินแล้วฮะหอมเลยอ่ะ
กินแบบ
น้ำอ่ะ
อ่ากินแล้ว
น้ำซุปอ่ะ
ต้องดูตอนที่มันเย็น
ก็เมื่อกี้จากที่ชิมหมูก็คืออร่อยเลย แต่ว่าเป็นหมูที่แบบมีรสชาติ คือมันเข้ากับน้ำซุปอะไรเงี้ย เราต้องลองแบบว่า ลองเอาเส้นน่ะมากินพร้อมกับของที่ทุกอย่างที่เขาให้มาทีละอย่าง มันจะมีความเข้ากันแบบไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็สุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่าผมสามารถแบบปฏิบัติภารกิจได้ครบตามเวลาเนี่ย จริงๆผมมีเคสไม่ลับจะมาบอกนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ เป็นนาฬิกาพกพานะครับ นี่ผมก็หนีบเสื้อไว้ เป็นนาฬิกาพกพาฉบับ limited ที่ดูคลาสสิกพร้อมกับหรูหราไปในตัว และที่สำคัญคืออเนกประสงค์ด้วย นี่ครับ เป็นนาฬิกา limited ที่ตอนนั้นน่ะเขาออกมาช่วงเจ้าสาวผมเป็นแฝด5 The Movie นี่คุณสามารถปิดหน้าจอได้ เป็นนาฬิกาที่ limited เพียงแค่ 500 เรือนเท่านั้นนะคุณผู้ชม นี่ครับ ใช้งานง่ายๆ ถ้าคุณมีกระเป๋าเสื้อนะครับ คุณหนีบที่กระเป๋าเสื้อแล้วคุณก็สามารถเอาเนี้ยเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ คุณจะหยิบขึ้นมาดูตอนไหนก็ได้ คุณพกพานาฬิกาแบบนี้ไปเนี่ย มันทำให้ทุกครั้งเนี่ย เวลาคุณอาจจะเผลอแบบเวลาเราเจออะไรที่มันแบบน่าสนใจใช่ไหม มันอาจจะเจออะไรที่ดีมากกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบเผลอใช้เวลานาน อย่างตอนที่ผมไปถึง Ikebukuro เนี่ย จริงๆผมตั้งใจจะไปแบบอีกอีเวนต์หนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเราดูเวลาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าไม่ได้ เดี๋ยววันเนี้ยไม่ทัน ตอนอยู่ Shibuya ก็เหมือนกัน ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ภารกิจ3อย่างที่เราตั้งใจไว้เนี่ย มันไม่ทันแน่นอน ดังนั้นเนี่ยแหละครับ อันนี้คือตัวช่วยที่สำคัญมากๆสำหรับผมทำให้ผมสามารถใช้เวลาเพียงครึ่งวันนะครับ แต่ไป3อีเวนต์ 3ที่สำคัญแบบทั่วโตเกียวเลย ประสบความสำเร็จนะครับนะครบจบทุกภารกิจ โอเคนะครับ ใครคิดว่าการที่ผมมาบอกเคล็ดลับวันนี้ผมขายของอันนี้หรือเปล่านะครับ ก็คุณสามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ ใช่ครับ ก็คือในเพจเนี่ยเขาขายเลย สรุปคือไปทั้งหมด 5 สถานที่ด้วยกันนะครับ ที่ Akihabara ไปตึกเทรดเดอร์ก่อน แล้วก็ตามด้วยอนิเมกาแล้วก็ตามด้วยเรดิโอไคเคนแต่ว่าผมมีภารกิจเข้ามาเพิ่มก็คือผมเดินไปเนี่ย แล้วเห็นช็อปอิชิบันนะครับเขามีงานจับฉลากแฝด5ชุดใหม่ ก็เลยต้องลองซะหน่อย เพราะว่าอยากได้ตัว figure ของงานอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยแวะที่อิชิบันด้วยเนี่ยอีกประมาณ 20 นาทีได้ เพราะว่ามันต้องต่อแถวครับ คือจะบอกว่าอิชิบันช่วงนี้คือค่อนข้างฮิตมากๆ แล้วก็มันมีหลายๆงานที่เขาอ่ะไม่มีขายที่อื่น คือคุณต้องมาจับที่ทางช็อปอิชิบันเท่านั้น โดยเฉพาะเนี่ยเจ้าสาวแฝด5ในชุดนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือผมก็ไปตึกเกมเมอร์ เท่ากับว่าเสร็จภารกิจทั้งหมดที่ Akihabara นะประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างแบบโอเคเลยนะถึงแม้ว่าตอนแรกจะตั้งไว้ว่าจะสักประมาณ2ทุ่มแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็ได้ครบทุกภารกิจรวมถึง figure ที่เราตั้งใจว่าเราจะมาตามหานะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับลงกลับที่พักนะครับพาในแม่ไปกินข้าวนะครับเป็นอันจบ EP นี้ก็ยังไงถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่า EP นี้นะครับมีประโยชน์นะหรือว่าเข้ามาชมแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นมีแรงมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปเดินหน้าตามรอยอนิเมะต่อไปนะสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับมาดูว่าทริปเนี้ยวันต่อๆไปเนี่ยผมจะไปที่ไหน ก็เดี๋ยวพบกันได้ใน EP ต่อไปนะครับหรืออาจจะเป็น EP ต่อ EP ที่ผมลงใน Toysgotravel เนี่ยคือมันไม่เรียงกันอยู่แล้วนะครับอาจสมมุติทำคลิปไหนเสร็จอะไรเงี้ยเราก็มาลงก่อนเราจะไม่มีทางรู้ว่า EP ต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นที่ไหนนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยสำหรับ EP ชุดเนี้ยที่เป็นทริปพาในแม่เที่ยว2คนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามวันต่อๆไปด้วยแต่ไม่รู้ใช่ EP ต่อไปหรือเปล่านั่นแหละตามนั้นโอเคพบกัน EP หน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ